สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับนะครับไซส์ตั้งแต่ห้าหกสิบกะรัตนะครับหมู่นี้สามสิบกิโลถึงสองร้อยกว่ากะรัตนะครับ นะครับส่วนส่วนอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์เป็นพันกะรัตนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะ นะครับ ก้อนหนึ่งนี่พันสี่ร้อย เก้าเก้าสิบ เจ็ดกะรัตนะครับนะครับ คือก้อนหนึ่งเป็นพันกะรัตขึ้นไปนะครับเรียนท่านผู้ชมในหมู่นี้นะครับ นะครับทุกก้อนเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับก้อนใหญ่ๆหายากและข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ อย่างก้อนนี้นะครับหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กะรัตนะครับหนักประมาณสามขีดนะครับเรียนท่านผู้ชมข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับเรียนผู้ชมหนักเป็นพันกะรัตก็โปร่งใสนะครับเพราะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติ หมู่นี้เป็นของประเทศ โมซัมบิกนะครับเขาถึงมีเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับทุกก้อนเลยนะครับเรียนผู้ชม สีสวยนะครับก้อนใหญ่นะครับเรียนผู้ชม ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ชัดเจนนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับถึงก้อนใหญ่ๆหนักเป็นขีดนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับเนี่ยก้อนใหญ่ๆเช่นนี้ก็เช่นกันนะครับนะครับ นะครับชัดเจนนะครับใหญ่ๆนะครับ นะครับดูนะครับน้ำหนักนะครับไม่ต่ำกว่าสามขีดนะครับสามขีดเศษๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากะรัตนะครับนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ทับทิมเป็นราชาแห่งพลอยนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ มีสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมได้เขียนลงไว้ในตำราเลยนะครับว่าท่านผู้ใดได้พลอยทับทิมมาครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่จะดึงโชคดึงลาภในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบหมดครอบจักรวาลเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมแล้วก็สำคัญนะครับ ทับทิมหมู่นี้นะครับ นะครับหนักตั้งแต่ห้าหกสิบกะรัตถึงสองร้อยกว่ากะรัตและนี่หนักเป็นพันกะรัตนะครับ นะครับสองขีดขึ้นไปนะครับ นะครับถึงครึ่งถึงครึ่งกิโลถึงร่วมกิโลนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ผ่านความร้อนนะครับมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตพลังจักรวาลมหาศาลนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกนะครับพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติจะช่วยระบบร่างกายร้อนเย็นสมดุล balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ชมภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเช่นนี้ต้องการหาสิ่งดีๆมาเสริมให้ชีวิตตนเองดีขึ้นนะครับนะครับมามาเชิญก้อนพลอยทับทิม ราชาแห่งพลอยธรรมชาตินะครับ นะครับ ไปเสริมบารมีตั้งไว้ที่บ้านห้องนอนห้องรับแขกหรือห้องพระนะครับไม่ผิดหวังนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับทุกทุกทุกเม็ดนะครับทุกก้อนในนี้นะครับนำไปทำหลังเบี้ยหรือเจียในหรือแกะสลักเป็นเป็นพระปางต่างๆหรือองค์หลวงพ่อหรือทวยเทพต่างๆได้หมดนะครับสวยงามหมดนะครับเรียนท่านผู้ชม ผมให้ให้ผมขายให้ไม่แพงนะครับอย่างหมูนี้นะครับหนักห้าหกสิบกะรัตขึ้นไปถึงสองร้อยกว่ากะรัตสามร้อยกะรัตนะครับผมขายขายโลละ สามพัน นะครับ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ก็ไม่แพงนะครับและแล้วแต่ไซส์นะครับผมขายไม่แพงถ้าท่านท่านสนใจนะครับโทรศัพท์ นะครับมาดูของจริงได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อผมศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เชิญไปเสริมไม่ไม่ผิดหวังนะครับนะครับทุกทุกชิ้นทุกก้อนเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเห็นไหมครับเรียนท่านผู้ชมไม่มีเหมือนกันเลยนะครับสีสวยธรรมชาตินะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกหมู่นี้นะครับ นะครับน้ำหนักตั้งแต่ห้าหกสิบกะรัตถึงเป็นพันกะรัตนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนะครับ ผมมีมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งเลยเฉพาะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเช่นนี้นะครับของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับ นะครับเมื่อถาม Google นะครับเขานำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งทั้งสองรายการนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับยังมีผ้าปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับนะครับ แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกสามสิบสามองค์นะครับอลังการมากนะครับเรียนท่านผู้ชมหาที่ไหนในโลกนี้นะครับ นะครับในโพสต์หรือไม่ว่าพิพิธภัณฑ์ในโลกนี้ผมกล้าท้าเลยนะครับไม่มีผ้าปางต่างๆนะครับที่แก่ด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับจะเยอะเท่าผมถึงสามสิบสามองค์นะครับและแต่ละองค์ใหญ่ๆจริงๆนะครับนะครับอยู่ใน YouTube ผมนะครับเลยเฉพาะพระทิพเนตรนะครับใหญ่ที่สุดในโลกมีถึงสิบหกองค์นะครับพระพุทธมีถึงสี่องค์นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็มีมีถึงสี่องค์นะครับแล้วก็พระสังใจนะครับมีถึงห้าองค์นะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดอีกสององค์นะครับองค์เสวกองค์หนึ่งนะครับรวมหมดสามสิบสามองค์นะครับนะครับที่แก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google นะครับลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับนะครับ ตีตั๋วนะครับไปชมเล่นๆใครเครียดนะครับไม่ผิดหวังนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ นะครับที่จะใหญ่เท่าผมเลยเฉพาะพระต่างๆเรียนท่านผู้ชมนะครับแก่ด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับทับทิมชาติทับทิมสตาร์เพลินสตาร์ถึงสามสิบสามองค์นะครับ นะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมสตาร์นะครับสามสิบห้ารายการนะครับแล้วใน YouTube ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปนะครับยังมีพระเก่าโบราณนะครับบางองค์หนักร้อยโลเศษๆร่วมร้อยโลนะครับนะครับเป็นหยกเนื้อสีขาวสีเขียวแพงๆยากและสีเหลืองทองแพงๆยากแถมประดับด้วยอัญมณีรอบองค์ทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์แล้วก็ยังมีพลอยที่มีเดือบดวงตาที่สามหรือดวงตาสวรรค์นะครับอีกจำนวนมากนะครับเป็นพลอยเนื้ออ่อนเนื้อแข็งแล้วก็เป็นจี้รูปปัดโบราณทิเบตนะครับนะครับอีกจำนวนมากที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับไปชมเล่นๆใครเครียดไม่มีความว่าผิดหวังนะครับแล้วก็สำคัญนะครับท่านผู้ชมเมื่อไปชมชมที่ YouTube ผมนะครับท่านว่างๆหรือรู้จักมหาเศรษฐีนะครับหรือพี่ท่านที่ไหนนะครับช่วยติดต่อพระปังต่างๆนะครับที่ Google ลงว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมราชายพลอยธรรมชาติทับทิมสตาร์เพลินสตาร์สามสิบสามองค์รวมทั้งก้อนพลอยราชายพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกและก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการรวมหมดสามสิบห้ารายการนะครับ ใครช่วยติดต่อผมได้นะครับนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านท่านก็ได้เงินแล้วก็ได้บุญนะครับนะครับข้อสำคัญนะครับเพราะ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ Google ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมจะผมเมื่อมีคนเชิญผมจะรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างบุญท่านก็ได้บุญแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งแล้วไม่เข้าใจอะไรนะครับโทรโทรศัพท์ปรึกษาผมได้นะครับนะครับ แล้วก็สนใจอะไรนะครับก็ก็โทรศัพท์นัดผมดูของจริงได้นะครับนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์อีกครั้งนะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ นะครับพลอยพลอยพลอยนี่เนื้อโป่งใสหมดนะครับถึงก้อนใหญ่ๆเป็นพันกะหลันนะครับหาไม่มีแล้วนะครับนะครับนะครับ เชิญไปเสริมบารมีดีนะครับหรือจะไปแกะสลักหรือทำหลังเบี้ยนะครับหรือเจไนได้หมดนะครับอย่าลืมนะครับผมไม่เชิญไม่แพงสนใจนะครับก็โทรสั่งนัดผมมาดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ